จิ้มเพื่อให้ดูอัตราย้อนหลังนะคะ จิ้มตรงนี้อาจารย์ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้อาจารย์ปริ้นวันที่ 19 ธันวาใช่ไหมคะ อาจารย์ก็จะจิ้มวันที่ 19 ธันวา 19 ธันวาตรงกับวันพฤหัสนะคะตรงกับวันพฤหัส เราก็จะจิ้ม 19 ได้
จิ้ม ปึ๊บ ก็มาแล้ว19
แล้วก็พอได้ 19 มันเปลี่ยนเป็น 19ปุ๊บตรงนี้นะคะ เราก็จะดาวน์โหลดตรงนี้ค่ะ
กดดาวน์โหลด
นี่ ดาวน์โหลดค่ะ แล้วก็ดาวน์โหลดเป็น PDF
กดเลยป่ะ
ใช่ค่ะนี้มันก็จะ มาอยู่ตรงนี้ข้างบนนะคะเราก็จะจิ้มออกมา
จิ้มเลย
ใช่ค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นเลทแบบนี้
เอามาออกมาทุกครั้งไหม
ทุกครั้งค่ะอาจารย์
มันแนบประกบ
เอาปริ้นใบนี้ออกมา แล้วก็จะเอาปากกาไฮไลท์วันที่ตืดนะคะแล้วก็ไฮไลท์สกุลเงินที่เราจะใช้เนี่ยสหรัฐอเมริกา USD
นี่ไหม
ใช่ค่ะอาจารย์
อ๋อออกมาแล้วอ่ะ
ค่ะแล้วก็จะไฮไลท์วันที่ เอาปากกาไฮไลท์สกุลเงินว่าเป็น US แล้วไม่ต้องไฮไลท์ยาวนะคะหยุดปุ๊บแล้วก็ดูว่าเราซื้อหรือเราขาย ถ้าเราจะใช้อัตราขายเราก็ไฮไลท์ช่องขาย ถ้าเราจะใช้อัตราซื้อเราก็ไฮไลท์ช่องซื้อเงินโอน เฉพาะแบบนี้ค่ะ
ไฮไลท์ ปื๊ดไฮไลท์นะ อันไหนอีก